พระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบสี่พระเยซูตรัสตอบว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้นจะไม่มีวันกระหายอีกเลยน้ำที่เราจะให้เขานั้นจะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ น้ำทิพย์แห่งชีวิต มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งออกมาตักน้ำที่บ่อนอกบ้านเธอพบชายแปลกหน้าอยู่ตรงบ่อน้ำนั้นและขอน้ำที่เธอตักขึ้นมา ขอน้ำให้เราดื่มได้ไหม เธอสังเกตว่าผู้ที่กำลังขอน้ำดื่มจากเธอไม่ใช่เป็นคนบ้านเดียวกัน แต่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน เธอถามเขาว่าท่านเป็นคนถิ่นอื่นมาขอน้ำจากเราทำไมชายคนนั้นตอบกลับว่า ถ้าเธอรู้จักผู้ที่ขอน้ำจากเธอเธอจะขอน้ำจากผู้นั้นผู้นั้นจะให้น้ำซึ่งให้ชีวิตแก่เธอทุกคนที่ดื่มน้ำจากบ่อนี้จะกระหายอีกแต่น้ำที่เราจะให้แก่เธอเมื่อดื่มแล้วจะไม่กระหายอีกเลยและกลายเป็นน้ำพุในตัวพุ่งขึ้นสู่ชีวิตนิรันดร์ เธอประหลาดใจผู้ที่คุยกับเธอคือใคร ในที่สุดผู้ที่สนทนากับเธอเปิดเผยตนให้เธอรู้ว่าเป็นพระคริสต์พระผู้ช่วยที่เธอรอคอยมาตลอดชีวิตทันทีที่เธอเกิดความสว่างรู้แจ้งเห็นจริงว่าผู้ที่คุยกับเธอคือผู้ใดอย่างแท้จริงก็บังเกิดน้ำพุพุ่งขึ้นภายในเธอและหม้อน้ำกลับไปหมู่บ้านชวนชาวบ้านให้มาที่บ่อน้ำเพื่อจะรู้จักผู้ให้น้ำพุพุ่งในใจดับกระหายทางใจได้เหมือนที่เธอได้รับ พระเยซูกำลังทำอย่างเดียวกันวันนี้คือสหาคนที่หิวกระหายในใจหิวกระหายความจริงหิวกระหายสิ่งที่มากกว่าสิ่งในโลกมีให้โลกหยิบยื่นสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งบันเทิงใจความสนุกสนานแต่ยังไม่ตอบโจทย์ความหิวกระหายที่ใจเบื้องลึกต้องการ วันนี้พระองค์ตรัสกับผู้กระหายว่าจงมาหาเราและดื่มเถิดผู้ใดที่ดื่มแล้วเขาจะไม่เพียงแค่ดับกระหายในใจตนเองเท่านั้นเขาจะตื่นเต้นและไม่เก็บไว้เพียงคนเดียวแต่จะออกไปชักชวนให้ผู้อื่นได้เข้ามาดื่มด้วยคริสเตียนที่มีประสบการณ์กับพระเยซูเขาไม่อาจอยู่นิ่งเฉยได้เขาจะมีความกระตือรือร้นชักชวนผู้อื่นให้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เหมือนกับตน พระเยซูคริสต์คือน้ำทิพย์แห่งชีวิตผู้ใดกระหายจงดื่มเถิดและผู้ได้ดื่มแล้วจงบอกต่อต่อไปตราบเท่าที่มีชีวิตอยู่ครับอาเมนนะครับทางพระพร